สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้ก็คือวันศุกร์นะคะพรุ่งนี้ขายของ พอดียายไหมไปร้านไทยมา ไปร้านเอเชียมาจ้ะ เห็นไอ้นี่ shrimp chip เป็นข้าวเกรียบกุ้ง ข้าวเกรียบกุ้งตัวนี้ ชาวฝรั่งเศสจะชอบมากจ้ะ ถุงหนึ่งก็ประมาณสักหนึ่งหนึ่งพันกรัมหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลพอดียายไหมคิดว่าจะทอดเอาไปแจกลูกค้านะจ๊ะ พอดีมีท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะจ๊ะเป็นภาษาอังกฤษว่า คุณพูดภาษาอังกฤษด้วยได้ไหม พูดแบบสลับภาษาไทยบ้าง ภาษาอังกฤษบ้างนี้จ้ะ แต่ยายไหมก็คิดว่าขนาดภาษาไทยยายไหมยังพูดผิดๆถูกๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า น่าเห็นใจนะจ๊ะที่ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะจ๊ะแต่ว่า แต่ว่าเอาอย่างนี้แล้วกันยายไหมก็จะพยายามพูดภาษาอังกฤษปนหน่อยนะจ๊ะ
Tomorrow, uh, we are going to cook uh, shrimp uh, chips.
Cook now now วันนี้
Eh ben,
วันนี้เราเอาไปให้ลูกค้าวันพรุ่งนี้
alors tomorrow, uh, we will give uh, shrimp chips uh, to the, to the customers.
Customer
Voilà, customers.
อืม
Voilà.
for free.
For free.
For free.
Mm, very, very good. How many shrimp chips do you want to do for tomorrow?
Many, many.
<laughs> one hundred, two hundred, one thousand?
เยอะๆหนึ่งพี่น้องจ๋า Very easy to cook. ง่ายนิดเดียวจ้ะพี่น้อง ง่ายนิดเดียวจ้ะให้ปะปะ เอาถาดมาใส่ปะปะ ปะปีเล็มบุคูคำ ซะ
Ouais, tout le monde aime, c'est très très bon, c'est vrai.
เอ้ย คนคนจุ่มพูดจุ่มพูดเห็นไหม Can you make make เอ่อจุ่มพูดจุ่มพูดจ้าจุ่มพูด มันถึงจะสุกทั่วถึง
Elise, viens goûter un petit peu. Come and taste uh, shrimp chips, Elise. <laughs> Regarde, tu vas voir.
Derrière pour voir comment ça fait.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Regarde.
เอาจับงั้นสิลูก เดี๋ยวมันจะไอ
Oh mais c'est trop bien!
ดีดใส่หน่วยตานะ แม่บอกแล้ว
Oh, elle a des dents. <laughs>
ค่ะตอนนี้ท่านผู้ชมคะอีหลาจะไปดูทีวีอันที่อีหลากำลังดูเสร็จค่ะ ขอไปได้ไหมคะ
ฮะ
ขอไปดูทีวีได้ไหม
ไปบอกท่านผู้ชมสิคะว่าหนูจะไปไหน
อีหลาสิไปดูทีวีค่ะ
อืมแล้วลาท่านผู้ชมก่อนค่ะ
ขอลาท่านผู้ชมก่อนนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขโมย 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 Abricot เล็ก Abricot muscat de Nancy.
Ouais.
Ça coûte combien pour kilo, s'il vous plaît?
Il y en a sept euros.
Sept euros.
Ouais.
Ils sont grosses,
Sont belles.
sont belles, sont très belles.
Ouais. Ouais. Bonjour. Bonjour, bonjour.
Concombre.
Voilà, madame.
Voilà. ลังละสิบ
Non, en dessous c'est du trente-deux.
C'est trente-deux dessous?
Bonjour, un kilo de cerise, s'il vous plaît.
Donc trente-deux euros. Euh, sur la pile à dix euros. Hein? Ah, c'est trente-huit? Ah, voilà pourquoi. Ok. Ouais, c'est ça.
กุ้งน่าอร่อยมาก Petite chip pour vous.
Oh, merci.
Chip de crevettes.
Ah oui, j'aime bien ça.
Merci beaucoup.
Mmh.
Merci.
Oh, je vais me le garder pour moi.
Ouais.
Je ne dis pas au chef.
S'il vous plaît. Ça, la langue du croissant. Ça, c'est du français. Merci. ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir.
Alors, cinq.
C'est les chips avec pour vous.
C'est gentil. Merci beaucoup.
Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée. นี่ทำไมขาวๆอยู่เลย กลับด้านสิลูก สองสีไม่น่ารับประทานนะลูก เหลืองเออเฮอเหลืองไอ้ไฮสองคำนี้ความหมายเดียวกันจ้า จ้าเอ๋อะไรเอ่ยมีความแตกต่าง อันนี้ทอดจนลืมจ้ะ ไม่เลย จริงๆก็ไม่ได้ไหม้อะไรมากมายหรอกจ้ะ สามารถรับประทานได้ แต่ว่ามันก็มีความแตกต่างใช่ไหมคะ เห็นไหม ทูโทน อันนี้รสนม อันนี้รสช็อกโกแลต เห็นไหมคะ ไม่เอาวางหรอกจ้ะ อาย อายลูกค้า เดี๋ยวเก็บไว้กิน สวัสดีจ้า อาหารเช้ายายไหมจ้า มีอะไรบ้าง ลืมบอกไป วันนี้ทำข้าวเกรียบกุ้งมาแจกลูกค้าด้วยจ้ะ ถุงหนึ่งจะมีสี่ห้าชิ้น นี่จ้ะ กรอบอร่อยดีจ้ะพี่น้องจ้ะ ทำมาประมาณสักห้าสิบถุงนี่แหละจ้ะ ชาวฝรั่งเศสชอบกินข้าวเกรียบกุ้งจ้ะ แต่ไม่ใช่สีเหลืองเหมือนบ้านเรานะ เป็นสีขาวนะจ้ะ นี่ยายไหมจะกินอะไร อาหารเช้า ครัวซอง อันเบลเลอร์บาล่า เหมือนเขาเลยค่ะ เขากวางนะคะ ไม่ใช่เขาอย่างอื่นนะ นี่แหละ แล้วก็เป็น ไอ้บุญเถิงทำช็อกโกแลตร้อนให้เมื่อเช้านี้จ้ะ เอาพี่เฮีย ก็ได้บอกให้เฮีย ทำไมมันย้อยหยดหยดนี่จ้ะช็อกโกแลต ช็อกโกแลตร้อน อากาศหนาวอีกแล้ว เหมือนไม่ใช่หน้าร้อนนะจ๊ะ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่าปีนี้มันแปลกประหลาด เป็นหน้าร้อนที่แบบว่าร้อนไม่สะใจนะจ๊ะ ปกติตอนกลางคืนกรกฎาสิงหาจะเปิดพัดลมนอนนะคะ แต่ปีนี้หาผ้าห่มมาห่มจ้ะ แปลกมาก ชูโมชิ <laughs> เหนียวเหนียวตุ้ยตุ้ยหอมเนยจ้ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง จุ่มปูด ตอนหิวหิวกินอะไรก็อร่อยนะคะ เป็นเหมือนกันไหม ภาวนาขอให้โรคระบาดสิ้นสุดในเร็ววันจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าได้รับผลกระทบกันอย่างทั่วหน้า ฝรั่งเศสก็ได้รับผลกระทบจ้ะร้านอาหารอย่างเงี้ย เดี๋ยวอีกสักหน่อยคิดว่าเดือนเดือนสิงหา จะมีมาตรการเข้มงวดเพิ่มมากขึ้นจ้ะ แล้วก็ได้ยินข่าวว่า เอ่อประมาณต้นเดือนสิงหาถ้าจำไม่ผิดนะคะ เขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ บังคับให้ฉีดวัคซีนจ้ะ คนไหนที่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหาร หรือว่าทำงานอยู่ในที่ปิด ต้องฉีดวัคซีน หรือถ้าใครจะไปกินอาหารในร้านอาหารไป อะไรในที่ปิดนะจ๊ะ ต้องมีวัคซีน ต้องมีใบวัคซีนนะคะ ถ้าใครไม่ฉีดวัคซีนก็ต้องไปตรวจวัคซีนซะก่อนก่อนที่จะเข้ามาร้านอาหาร หรือว่าไปซื้อของในที่ปิดนะจ๊ะ เห็นข่าวแว่วๆมาจ้ะ ฝรั่งเศสตอนนี้ยอมรับว่า โควิด ยังไม่มากเท่าไหร่จ้ะ วันหนึ่งป่วย สามพัน สี่พัน ถือว่าน้อยนะคะ แต่ก่อนน่ะ สามหมื่น สี่หมื่นจ้ะ เดี๋ยวนี้ลดลงเยอะ แต่ว่ามีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นในเดือนสิงหาจ้ะ ต้องคอยรับมือกับโควิดเดลต้า อันตรายมาก เดี๋ยวยายไหมก็จะไปฉีดวัคซีนแล้วจ้ะ เร็วๆนี้แหละ ลงทะเบียนไว้แล้ว ไอ้บุญเถิงน่ะแกยังไม่อยากฉีด สาเหตุเพราะไอ้บุญเถิงแกมีโรคประจำตัวจ้ะ แกผ่าที่ลำคอตรงนี้นะจ้ะ ต้องกินยาตลอดชีวิต แกก็เลยยังไม่กล้าฉีดเท่าไหร่จ้ะ แต่ว่ายายไหมจะไปฉีดแล้วจ้ะ เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ
Changé la couleur, hein?
Ah, changer de couleur.
J'aime mieux le bleu.
Oui, ah, c'est pour vous. Bonjour. C'est les chips pour vous, chips de crevettes.
Ah, c'est gentil, merci.
Vous êtes tout seul aujourd'hui? Ça, c'est pour vous.
Ouais, ma femme est là-bas.
Voilà.
On fait les courses séparément.
Chips de crevettes.
Voilà.
Merci beaucoup.
Merci. Et merci.
Merci, merci. ขอบคุณค่ะ
Allez,
Bonne journée.
au revoir.
Au revoir. Merci beaucoup.
C'est un petit goût pour la route.
Ça, c'est pour vous, madame. Oui, le chip crevette. Merci, merci.
C'est les vitamines.
Six. Bonjour. Alors, messieurs, dames.
Chips crevettes. Merci. Bonjour.
Alors, il y aura deux rouleaux de printemps, s'il te plaît.
Ça sera pour le repas de demain. Là, on va pique-niquer.
Ah oui, pique-nique. C'est bien.
Je suis pas plus petit.
Solo, s'il vous plaît. C'est pour vous.
Merci.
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 Merci. ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir. Bonjour. Ça, c'est les, les chips des crevettes.
Ah, d'accord. Merci beaucoup, c'est gentil.
Merci à vous.
Merci, au revoir.
Merci. Merci, ขอบคุณค่ะ Au revoir.
Merci.
Ça, c'est pour vous.
Ah, merci. Merci beaucoup. Bonne journée.
Merci.
Au revoir.
ขอบคุณค่ะ Au revoir.
Merci. Est-ce qu'on est d'accord?
Ça pour vous.
Ah, merci.
Crevettes.
Regarde, un chacun.
Chaud aussi là, c'est c'est chaud ou pas?
Tout chaud, ouais. Ouais. Mais ça marche pas, là, on a trois
Bonjour.
Merci bien.
Merci beaucoup, madame. Merci. ขอบคุณค่ะ
Merci.
Au revoir.
Qu'est-ce qu'on a? Ah,
Merci.
Alors, euh, au riz. Avec le riz.
Ah, pourtant, tu as
Et oui, maintenant, il veut le, le riz. Il m'a dit qu'au début, c'était que les moules, et maintenant, c'est le riz.
Oui, le riz, c'est
Voilà, le riz. Je vais prendre les légumes.
Merci beaucoup. Pardon, pour vous, c'est très s'il vous plaît.
Merci, bonne journée.
Ça, c'est pour vous, madame. C'est gentil.
Espagnol, on appelle ça en espagnol empanada.
C'est
Et trois rouleaux de pain.
Merci.
Merci, au revoir.
ขอบคุณค่ะ Au revoir. Bonjour. Chips des crevettes. Deux rouleaux. Ça, c'est pour vous, madame.
Ah,
Chips des crevettes.
Ok, merci.
Merci. ขอบคุณค่ะ Bonjour. Ça fait combien de nem? Sept nem, c'est ça? ห้าหกเจ็ดสามสี่หกเจ็ด sept nem. Sept nem. Ça, c'est pour vous. Merci. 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 Bonjour.
Y a pas de souci, vas-y. Bah ouais.
Pas douce, hein?
Merci.
Là, c'est la même chose. Bonjour, ça c'est pour vous, d'accord? Chips des crevettes. S'il vous plaît. Merci, merci, au revoir. Bonjour. J'ai plus le printemps, madame. Je suis désolée. Merci, au revoir. Oui, c'est trois nem, c'est Oui, là, quatre nem, six nem, c'est très comme ça. Côté. Mais neuf nem, c'est cinq. Bon, neuf nem, neuf nem, pourquoi pas.
À la semaine prochaine.
Merci, au revoir. Bonjour, ปอเปี๊ยะร้อนๆจ้าปอเปี๊ยะ บวบทอดร้อนๆจ้า กินแล้วไม่อ้วน กินแล้วอิ่มจ้า